สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ขู่ทุกคนมานี่กะวันที่ 21 เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 ครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ในคอกเนาะครับเนาะในคอกของแท้เด้อครับวันนี้ มี3ตัวนะครับเนาะ นั่นครับสามสาว นี่นะครับสามสาวนี่ มีให้เลือกเนาะครับเนาะมักงัวบดๆกะ นี่ครับเทาๆบดๆได้การครับแม่นี่แฟนเพจแฟนครับ มักหลายเนาะครับเนาะ คอมเมนต์มาหลายคน งัวเทาๆบดๆ เอามาให้เบิ่งแน่คนว่าได้การครับนี่ งัวสาวเนาะครับเนาะ ความสูงเพิ่นกะที่อยู่ประมาณ130 130บวกอยู่เนาะครับแม่นี่แม่เทาๆบดๆนี่ครับผม ราคาเพิ่นก็เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ แต่ว่าถ้าแฟนเพจแฟนคลับก็ ขึ้นมักอยากได้เป็นทั้งสามสาว อยากเอาเข้าคอกเลยก็ได้นะครับเด้อ ตรงที่ราคาเปิดไว้นี่ก็ลดให้ได้เนาะครับเนาะ สาวบดๆแม่นี่เปิดไว้37ครับผม 37,000เนาะครับเนาะ ออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮากึ่งๆ บ่กึ่งนะครับผมออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่แข้งขาเขา เบิดเท่านั้นครับ เป็นงัว ลำโตดีนะครับลำโตยาว ลำโตยาวดีเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับจิมิดำ สองสาวนี่จิมิดำดำดำนะครับเด้อมนดำธรรมดานะครับ ดำจนดำปีๆเพิ่นนะครับ นี่ด้านจิมีเพิ่นบันไทยก็ใหญ่ดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่แดงๆแม่นี่ก็ลึงคอลึงท้องหลายครับผมหนาย่นย่อน ความหนาความย่นความย่อนบ่แพ้ตัวใดครับผม ลึงคอลึงท้องเพิ่น เห็นเนาะครับเนาะหน้าโหนกดีครับผม หน้าโหนกนุ่นดีเนาะครับเนาะพุ่นนะครับความย่นของ ลึงคอเพิ่น ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนสำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวย่นย่นย่นย่อนก็ได้การครับนี่ บ่ย่นบ่ย่อนอย่างเดียวนะครับเนาะ แถมเป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆอีกต่างหาก คอเข้าดำบือดำ พุ่นแล้วครับ บือเพิ่นดำเนาะครับเนาะ ในด้านเรื่องคอเพิ่นก็โอ้เป็นตะเบิงครับผม ย่นดีนี่ขนาดว่าบ่ทัน คุณให้พีนะครับเด้อก็อยู่ตาม ขอกตามทงไห้ทงนานะครับมื้อนี้บ่ได้ออกนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้านะครับ แม่นี่งัวสาวแม่นี่เปิดไว้59,000นะครับเด้อ59,000เนาะครับเนาะบ่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเปิดราคาเลยครับผม ไม่ว่าแฟนเพจแฟนคลับอยากเหมาไปแพ็คคู่ก็ ลดให้ได้พิเศษเลยนะครับเด้อ ที่สำคัญกว่านั้นก็ส่งฟรีครับผม มาเบิ่งสาวอีกแม่หนึ่งวันครับผม สาวสำน้อยแม่นี่เนาะครับเนาะใส่เมามาเรียบร้อยครับผม26,000ครับนี่26,000 59,000 36,000ครับผม36 37 38โอ้ในการครับผมนี่ ต่อรองได้คือเก่านะครับสามหยังกัน สามหยังก็ต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะอันนี้59ก็ต่อรองได้คือเก่าครับผม25นี่ก็ต่อรองได้คือเก่าเนาะครับเนาะ25 26 27 28 29หรือว่าสิต่อขึ้นต่อลงก็แล้วแต่แฟนเพจแฟนคลับเด้อครับเด้อ เลือกต่อเอาได้เนาะครับเนาะ หรือว่ายกแพ็คไปเลยนี่ ได้บ่นอทั้งสามสาวนี่มักคักแล้วเหรอท่านราคาพอฟัง จัดส่งให้ฟรีแถมลดราคาให้พร้อมเนาะครับเนาะ บ่ต้องต่อขึ้นนะครับเด้อ บ่แง่แฟนเพจแฟนคลับเล่นเนาะครับเนาะว่าให้ต่อขึ้น บ่อยากให้ต่อขึ้นหรอกครับผม ก็ต่อลงก็ลดเนาะครับเนาะ เนี่ยครับสามสาวนี่
ปีนี้ติ จังว่าเด้อบัด
ได้เข้าคอกได้การครับผมงัวสามสาวนี่
น้องมันบ่
เบิดเท่านั้นครับ เอางัวสาวไปเลี้ยงต่อยไว้นี่เบิดเท่านั้นครับทางกำไรงาม
แม่นปลาปล่อย
พุ่นนะครับ กีมีเพิ่น
จักสิลงบ่ลงเนาะ
เงาหางเพิ่นบานครับผมพูนล่ะครับ
แต่ว่าเขาเจ้าปล่อยปลาอยู่ มันแบบว่า คนมันบ่หลายทง
นี่ด้านคอเข้าทุกโตด้วยครับเด้อ งัวสองสาวนี่เนาะครับเนาะพูนนะครับกิบใบหูเพิ่น
คนหลายทง สิหมานปลาอยู่
ดำ
ปลาน่ะมีแต่ว่าคนเอาบ่ได้ซื่อๆ
ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะหน้าเพิ่นขนกนุ่นดีครับผม แต่ว่าแม่นี่งัวเขาหลุนธรรมชาตินะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจมอง
สูบป้อมน่ะคันลงหนองเขาเจ้าสูบ
แฟนคลับมองหางัวเขาหลุนธรรมชาติเนาะครับเนาะสาวนี่ได้การครับผม เปิดราคาไว้กับพอฟังนะครับเด้อ ทีนี้ก็นั่นก็คือในด้านจัดส่งเนี่ยฮั้วเฉ่าเย่า รับจัดส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ ทั่วภาคอีสานเลยครับผมนี่สามสาวนี่เนาะครับเนาะ ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานแหละครับผมยกไปแพ็ค ทั้งสามตัวเลยนี่ก็ได้การครับผม ลดให้พิเศษพิเศษเลยเนาะครับเนาะสามสาวนี่ ขาทกขาถอนหางมกหางดอกก็คือเก่าแล้วครับผมฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้เนาะครับเนาะ ขาเทิงขาถกขาถอนหางหมกหางดอกเนาะครับเนาะ หรือว่าแฟนเพจแฟนคลับอยากแยกไปก็ได้เด้อครับเด้อ
นั่นน่ะสิ
บ่แม่นว่าแพ็คสิขายแพ็คอย่างเดียวเนาะครับเนาะ หรือว่าอยากแยกไปก็ได้ครับนี่
เขาเจ้าลงหนองหนึ่งตัว
คุณนะครับแม่นี่เป็นงัวเขาหลุนธรรมชาตินะครับเด้อ
ว่าย
เขาหลุนธรรมชาติของแท้แน่นอนเนาะครับเนาะนี่แม่นี่ครับผม
แต่ว่าปลาดุกนี่มีแต่
สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวเขาหลุนธรรมชาติอยู่ได้การครับนี่บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะ
เขาเจ้าถูก
คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม
ถังละ50 บาท
ขึ้นมากับด่วนๆนะครับเด้อ
มันบ่มีผู้ใดลงตัวลงไปใช้บ้านเจ้าของน่ะเจ้าผู้ใดก็ได้ติ
สั่งจองไว้ได้เนาะครับเนาะ
ปลานิลกับแม่เท่านี้
มักแล้วล่ะแม่นี่แต่ว่าเงินบ่พร้อมสิมัดจำไว้ก่อนได้บ่เนาะได้ครับผม เดี๋ยวสิมัดจำไว้ก่อนดอกก็สั่นก็ได้เนาะครับเนาะ เงินบ่ทันพร้อมก็มัดจำ จักเล็กจักน้อยก็ได้ครับผม เพื่อความมั่นใจเนาะครับเนาะ มัดจำไว้หลายส่ำใดดอกหัวเฉาเจ้าเริ่มตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับเด้อมัดจำเนาะครับเนาะ เริ่มต้นที่100 บาทครับผมมัดจำ คือว่าบ่มัดจำดอกเอามาส่งรถหัวเฉาเจ้าว่าท่านก็ได้เด้อครับเด้อ ช่วงนี้หัวเฉาเจ้าก็ชัวร์ๆนะครับผม ค้าขายตรงไปตรงมาเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับบ่สะดวกในด้าน การมัดจำเอามาส่งรถว่าท่านก็ได้เด้อครับเด้อ แล้วแต่ FC แล้วแต่แฟนคลับเนาะครับเนาะเรียกร้องมาแบบใดหัวเฉาเจ้าจัดให้ได้ครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ